สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านเลยนะครับ มาตามสัญญานะครับที่เราได้ บอกกับอสมเมื่อพี่น้องอสมนะครับผ่านแอปพลิเคชัน สมาร์ท อสม อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ที่พี่น้องอสม จะได้ไม่ต้อง ทำรายงานแล้วนะครับส่งรายงานเข้าแอป สมาร์ท อสมแล้ว รายงานหลุดครับ ไม่เข้าไปสู่ ที่เก็บข้อมูลนะครับแดชบอร์ดของ แอป สมาร์ท อสมนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ ก็บ่ายสองนะครับ สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีเดี๋ยวเรารอ พี่น้องอสมสักระยะนะครับ คงใช้เวลาไม่นานนะวันนี้ก็จะมาบอกนะครับอีกหนึ่งช่องทาง ที่พี่น้องอสมสามารถที่จะทำรายงานนะครับผ่าน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีช่องทางการ เข้าไปส่งรายงานนะครับให้กับ พี่น้องอสมทราบ นะครับช่วงนี้เรารอพี่น้องอสมกัน อีกสักครู่นะครับแต่ว่า หลังจากวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะจะ ทำคลิปนะครับวิธีเข้าใช้งานนะผ่านช่องทางที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับให้เราเห็นได้ชัดนะทุกท่านก็สามารถติดตามได้ทางช่องของเรานะครับติดตามได้ทางช่องของเรา นะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็จะ เริ่มที่จะ มาแนะนำกันเลยนะครับซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับช่องทางการ ทำงาน ของรายงานอสมนะครับ ของพี่น้องอสม ก็ไม่ยากนะ ก็อาจที่จะ ยังส่งรายงานไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรา จะ รอพี่น้องสมอีกสักครู่หนึ่งนะครับรอพี่น้องสมอีกสักครู่หนึ่ง นะครับ ก็ พี่น้องท่านใดนะที่มีปัญหาเรื่องการส่งรายงานนะครับเรื่องการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน สมาร์ท อสม นะครับ นะก็สามารถที่จะบอกปัญหานะครับที่พบแล้วก็ สิ่งที่พี่น้องอสมทำแล้วอาจจะติดขัดตรงไหนก็แจ้งปัญหาได้นะครับ ทางผมเองและทีมงานเราก็จะหาวิธีทางที่จะทำให้พี่น้องอสมเนี่ยนะครับใช้งานได้คล่องขึ้นต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ไม่ใช่แอดมินของ แอป สมาร์ท อสมนะครับเราก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันทำงานนะครับผ่านแอปพลิเคชัน สมาร์ท อสมซึ่ง เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าการส่งรายงานนะครับ ผ่าน แอป สมาร์ท อสมเนี่ย จะมีปัญหา นะบางคนส่งไปแล้ว ข้อมูลไม่ขึ้น นะครับส่งไปแล้วข้อมูลไม่ขึ้นที่ ที่เก็บข้อมูลของ แอป สมาร์ท อสมนะครับก็จะทำให้ท่าน ไม่สามารถส่งรายงานได้ นะและที่สำคัญที่สุดเราเองก็จะต้อง ไป ส่งรายงานแบบกระดาษอีกเช่นเดียวกันนะครับส่งรายงานแบบกระดาษอีกเช่นเดียวกัน คลิปนี้นะครับก็จะ มา บอกให้กับพี่น้องอสมนะทั้งที่ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับหรือที่ยังใช้งานไม่ได้ นะหรือที่ยังไม่เคยใช้งานแอป Smart นะพี่น้องอสมไม่ต้องทำรายงานแบบกระดาษแบบ paper นะฮะอสมหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะการทำรายงานแบบกระดาษเนี่ยหลังจากที่เราทำรายงานเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องส่งไปให้กับประธานอสมระดับ หมู่บ้านนะครับระดับชุมชนเป็นผู้เซ็นรับรองแล้วนะครับยังต้องส่งไปให้ ประธานอสมระดับตำบลอีกนะครับเป็นผู้รับรอง หลังจากนั้นเนี่ยเราเองก็จะต้องรวบรวมนะครับส่งมายังผู้รับผิดชอบ งานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ในแต่ละอำเภอที่ท่านสังกัดอยู่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาได้ตรวจสอบแล้วก็ได้ตรวจเช็คว่าท่านส่งรายงานแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับอำเภอนะครับเขาก็จะ อนุมัติค่าป่วยการให้ท่านนะครับ ส่งไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่ท่านสังกัดอยู่ นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะได้สรุปจำนวนยอดนะครับส่งไปถูกอนุมัติได้รับค่าป่วยการในเดือนนั้นๆนะครับซึ่งเดือนไหนที่ท่านไม่ได้รับค่าป่วยการเนี่ยนะครับท่านก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการเดือนนั้นเลย นะครับถ้าท่านจะได้รับค่าป่วยการย้อนหลังท่านก็ต้องมีการอนุมัติค่าป่วยการ เขาเรียกว่าขอยื่นอุทธรณ์ นะครับซึ่งก็จะต้องมี หนังสือชี้แจงว่าเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับถึงไม่ได้ส่งรายงาน ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างยุ่งยากต่อไปนะครับ โอเคเราจะใช้เวลาไม่นานนะฮะใช้เวลาไม่นานไม่น่าจะเกิน สิบถึงสิบห้า นาที นะครับที่จะมาบอก พี่น้องอสมนะครับว่าช่องทางการ ส่งรายงานอีกช่องทางหนึ่งนี้สามารถทำได้อย่างไรนะครับ โอเค นะ อันดับแรกเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะหลายๆท่านอาจจะมีภารกิจหน้าที่นะภารกิจหน้าที่เดี๋ยวท่านใดที่เข้ามาชมแล้วอาจจะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่องก็จะเห็นภาพ นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลงเป็น รายละเอียดให้กับพี่น้องอสมนะครับ ให้เห็นชัดนะครับว่าจะต้องเข้าตรงไหนอะไรยังไง นะครับ เริ่มต้นนะพี่น้องอสม นะครับสิ่งที่ สิ่งที่พี่น้องอสม จะส่งรายงานผ่านแอปพลิเคชัน สมาร์ท อสมได้นั้น นะครับ พี่น้องอสม จะต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับหรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ว่ารุ่นไหนก็ได้ นะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้หมด นะครับ หรือไม่อาจจะเป็นแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ให้พี่น้องอสมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้ได้ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้ได้นะครับตอนนี้ผมจะพาพวกเราไปเลยนะครับจะพาพวกเราไปเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ครับของโทรศัพท์มือถือ นะครับหลายท่านเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เชื่อมเลยครับตอนนี้เชื่อมได้เลยนะครับหลายท่านถ้าเป็นแพ็กเกจมือถือรายเดือน ก็สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเข้าอินเทอร์เน็ตเลยครับ ตอนนี้ เราจะเชื่อมต่อ นะครับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับหลังจากนั้นครับ ให้พี่น้องอสม ไม่ต้องเข้าแอป สมาร์ท อสมนะครับ ไม่ต้องเข้าแอป สมาร์ท อสม นะแอปสีม่วง ตรงนี้พี่น้องอสมไม่ต้องเข้านะครับแอป สมาร์ท อสม นะ ตรงนี้ ไม่ต้องเข้านะครับแอป สมาร์ท อสมนะ ไม่ต้องเข้าแอปนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ไม่ไม่ต้องเข้านะครับ พี่น้องอสมไม่ต้องเข้า แอป สมาร์ท อสมนะครับท่านใดที่เข้าอยู่ออกไปเลยครับ กดออก Google Google นะ Google อะไร Google ได้หมดเลยเข้าไปเลยครับคลิกเข้าไป นี่ครับความเร็วก็จะขึ้นอยู่กับเครื่องของพี่น้องอสมแต่ละท่านนะครับ เข้าไปหรือยังครับ เข้าไปแล้วนะครับ จะอยู่หน้าตาแบบนี้ นะครับจะอยู่หน้าตานี้ เข้าไปที่ Google นะครับ Google นี่คือเข้าไปที่ Google ค้นหา นะครับกดเข้าไปเลย กดแล้วนะครับ จะกดแล้วนะครับ กดเลย โอเค ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับพี่น้องสมอเดี๋ยวดูย้อนหลังได้แต่ขอให้รู้วิธีเข้าก่อนนะครับเข้าที่ Google ครับ เข้า Google เสร็จเรียบร้อยนะครับพิมพ์เลยครับ พิมพ์ตรง Google นี่นะครับคลิกเข้าไปพิมพ์คำว่า Smart อสม นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย สมาร์ท อสม นะครับ ให้หาคำว่า สมาร์ท อสม ที่มีคำภาษาอังกฤษอยู่ข้างหลังเขาเรียก แดชบอร์ด นี่นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าค้นหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ ด้านบนสุดของ โทรศัพท์ของเรานะครับ ด้านบนสุดของโทรศัพท์ของเรา อันนี้ก็เป็นการทำสดนะครับ อาจจะ มองเมาหัวไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับ คลิกเข้าไปเลย นะตรงนี้ครับก็จะเข้าไปหน้า ฐานข้อมูลของ Smart อสมที่เราเรียกว่า แดชบอร์ด นั่นเอง พี่น้องอสมจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ นี่ทำให้ดูสดๆเลยนะครับ จะเจอปัญหาแบบนี้คือเราจะไม่เห็น หน้าตาของหน้านี้มากดหมุนโทรศัพท์ของเรานะครับ กดหมุน กดหมุน หน้าหน้าจอ นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะเอียงโทรศัพท์ได้แล้ว เห็นไหมครับ เอียงโทรศัพท์เราก็จะเห็น หน้าข้อมูล โอเค บังหน้าผมไหม เราก็เห็นหน้าข้อมูลละนะครับ นี่ก็จะเห็นขึ้นมานะ เขาก็จะถามว่า ต้องการให้แอปจัดเก็บข้อมูลอย่างบล็อกไปก่อนเลยครับ กดบล็อกไป กดบล็อกออกไปนะครับ โอเค ตรงนี้จะเห็นนะครับ อสม เจ้าหน้าที่ อสมรพสต อะไรตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เราสนใจที่อสมนะครับ ให้เรากดที่อสมเลย เนี่ยผมกดที่อสมแล้วนะครับ คลิกก็จะเป็นสีขึ้นมานะ เขาบอกว่าให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้พี่น้องสมเพื่อมาเป็นข้อมูลสอนให้พวกเรานะครับ ว่า ว่าเข้าไปแล้วจะได้ไหม ทุกคนกรอกของตัวเองไปเลยนะครับ กรอกของตัวเองไปเลย ถ้ากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะให้กรอกรหัสผ่านครับ ใส่ไปเลยครับ รหัสผ่าน ของเราใส่เข้าไปเลย นะครับ อ่า ถ้าทุกท่านใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ อีกหน้าหนึ่ง รอก่อนนะครับ รอผมก่อน ผมกำลังจะเข้าสู่ระบบ ให้กับทุกท่านไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค พอเรากรอกเลขสิบสามหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบก็ถ้าเข้าได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเข้าได้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะขึ้นแบบนี้มานะครับพี่น้องอสมจะขึ้นแบบนี้มาก็เลื่อนขึ้นไปนะครับดูข้อมูลได้ นะว่าเราเป็นอะไรนะครับพี่น้องอสมมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับก็สามารถเลื่อนดูข้อมูลได้นะ พี่น้องอสม พอเลื่อนดูเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องอสมจะเห็นคำว่ารายงาน เห็นชัดไหมครับ รายงานอสมหนึ่งอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ อ่า ประวัติการส่งอยู่บรรทัดที่สองรายงานลูกน้ำยุงลายอยู่บรรทัดที่สาม ตรงนี้ครับพี่น้องอสมคลิกเข้าไปทำรายงานอสมหนึ่งได้เลยกดเลยครับ กดแล้ว นะครับกดแล้วรอสักครู่ รอสักครู่นะครับเครื่องของแต่ละเครื่องก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตนะครับว่า ใส่ข้อมูลตรงนี้เข้าไปได้เลยเพราะข้อมูลจะขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเรามีผลงานเดือนไหนก็จะแก้ไขเข้าไปเลยเห็นไหมครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามหน้าก็หน้าที่สองเสร็จก็ไปหน้าที่สาม ก็จะมีรายงานอยู่ทั้งหมด นะครับ นี่ไหมฮะ หน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองเอาต่อไปก็หน้าที่สาม อ่าต่อไปหน้าที่สามจะเห็นนะครับเอายังไงดีอันนี้ดีกว่า นะครับหน้าที่สาม เราก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วเราจะเห็นมีคำว่าบันทึกเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ถ้าพี่น้องอสมทำรายงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดบันทึกตรงนี้เลย ปึ้ง กดเลยนะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่ต้องทำจริงก็ได้แต่ผมจะ แนะนำให้ดูก่อนว่าเป็นอย่างนี้กดตรงนี้ปุ๊บนะครับท่านก็จะไม่มีหลุด นะข้อมูลไม่หลุด แน่นอนเพราะว่าเราทำงานผ่าน ที่จัดเก็บข้อมูลของแอป สมาร์ท อสมโดยตรงเลยนะครับแต่มีข้อเสียนิดนึงนะครับถ้าเราเข้าไปใน ช่องทางนี้นะครับนะเข้าทาง Google เนี่ยนะครับ Google แล้วก็พิมพ์อสม นะครับแล้วก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมีคำว่า Dashboard ขึ้นมาด้วยเป็นภาษาอังกฤษด้านหลังพอเราคลิกเข้าไป นะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาของ ที่จัดเก็บข้อมูลของ สมาร์ท อสมซึ่งจะมีให้เลือกว่าท่านเป็นอสม ท่านเป็นบุคลากรรพสต สสอ นะครับหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดท่านไม่ต้องไปคลิก เมนูอื่นท่านคลิกที่อนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านใส่เลขสิบสามหลักเลขบัตร ข้อมูลจะขึ้นมาเลยครับท่านจะเห็นรายงานอสมหนึ่ง นะครับประวัติการส่งรายงาน นะรายงานลูกน้ำยุงลายประวัติการส่งรายงานลูกน้ำยุงลายจะมีให้ท่านอยู่สี่ช้อยนะครับสี่ช้อยเพราะฉะนั้น ท่านเลือกรายงานอสมหนึ่งท่านคลิกไปทำเลยครับข้อมูลล่าสุดของท่านจะขึ้นมา ท่านเข้าไปแก้ไข ทำสามหน้านะครับแล้วกดบันทึกข้อมูลก็จะถูกบันทึกเป็นข้อมูลของเดือนปัจจุบันเลยนะครับ เข้าไปเช็คประวัติได้เลยนะครับพอเข้าไปเช็คเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นรายงานที่เราทำส่งนั่นก็คือรายงานถูกส่งเข้าไปในระบบจัดเก็บฐานข้อมูลของ Smart อสมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รายงานลูกน้ำยุงลายทำได้ไหมนะครับก็จะมีให้เราคลิกเลือกเหมือนกันสัปดาห์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เหมือนกันนะครับพอเข้าไปที่ Safari หรือรูปนี้ครับรูปเข็มทิศนี่ครับ รูปเข็มทิศนี่นะครับคลิกเข้าไปเลย ตึ้งหนึ่งพอคลิกเข้าไปนะครับจะเข้าไปที่หน้า Google นะพี่น้องอสมพิมพ์คำว่า Smart อสมพิมพ์เลยครับ อ่าผมจะพิมพ์เลยนะครับ Smart อสม นี่ครับผมพิมพ์เข้าไปเรียบร้อยเห็นไหมครับ Smart อสมและมีคำว่า Dashboard ด้วยนั่นคือ ข้อมูล ฐานข้อมูลจะเก็บ ข้อมูลของแอป Smart อสมโดยตรงนะครับผมจะคลิกเข้าไปแล้วนะครับจะคลิกเข้าไปแล้วนะครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับสักครู่ นะความเร็วเน็ตของผมก็ช้าอยู่เหมือนกัน นะครับช้าอยู่เหมือนกัน เข้ามาหรือยัง เข้ามาเรียบร้อยนะครับปัญหาเจอเหมือนที่ผมผมพูดเมื่อสักครู่เลยเราไม่สามารถที่จะเลื่อนหน้าอะไรก็จะหมุนละ อ่าก็จะมาแล้วเห็นไหมครับพอหมุนหน้าจอก็จะมาแล้ว นะครับหลังจากนั้นพี่น้องอสมก็ติ๊กคำว่าอสม ติ๊กไปเลยครับอสม นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไป นะก็ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับพี่น้องอสมก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเองเข้าไปเลยครับกรอกเลยลองทำอีกรอบนึงนะครับกรอกเข้าไปเลยนะครับ กรอกเข้าไปเลย นะพอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่น้องอสมก็จะเข้าไปสู่หน้า การทำรายงานอสมหนึ่งได้แล้วนะครับพี่น้องอสมจะเห็นข้อมูลก็คือรายงานอสมหนึ่งประวัติการส่งรายงานอสมหนึ่งรายงานลูกน้ำยุงลายนะครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราที่อยู่ด้านล่างก็จะเข้าไปสู่หน้าแดชบอร์ด